สวัสดีค่ะ ช่อง KK Cooking วันนี้นำเสนอเมนู มันฝรั่งอบเนยกระเทียมด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราเอามันฝรั่งไปปอกเปลือกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะหั่นให้เป็นแว่นบางๆ โดยไม่ต้องขาดออกจากกันนะคะ ให้หาอะไรมารองไว้นะคะ จะได้หั่นง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานำมันฝรั่งไปต้มจนสุกนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 20-30 นาที ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาบี้เนยให้นุ่มกันก่อนเลยค่ะ เนยที่ใช้ก็จะเป็นเนยเค็มนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นเนยจืดแล้วก็เติมเกลือเข้าไปได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเติมกระเทียมสับลงไป ถ้าเพื่อนๆชอบเยอะๆก็สามารถเพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถเพิ่มเกลือหรือพริกไทยได้อีกค่ะ แล้วแต่รสชาติที่เพื่อนๆต้องการเลย นำเนยกระเทียมที่ผสมไว้ไปทาให้ทั่วในมันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วเลยค่ะ แนะนำว่าให้รอให้มันฝรั่งเย็นก่อนนะคะ ค่อยนำเนยไปทา ไม่งั้นมันก็จะละลายแบบนี้ค่ะ นำมันฝรั่งที่ทาเนยเสร็จแล้วไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลย นำเข้าอบนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน 180 องศา 20-25 นาที ก็จะได้มันฝรั่งที่กรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย สำหรับเนื้อสัมผัสที่ได้นะคะ ด้านนอกก็จะมีความกรอบ ส่วนด้านในก็จะมีความนุ่ม และที่สำคัญหอมเนยกับกระเทียมมากๆเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ